สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวปุณธลีศิลปชัย ชื่อเล่นชื่อตองนะคะ รู้จักสถาบันนี้ได้เพราะว่าพี่เคยเรียนที่นี่แล้วสอบผ่านก็เลยมาลงเรียนที่นี่นะคะ เรียนเป็นคอร์ส IGCSE English กับพี่โจ้ค่ะ เรียนตัวต่อตัว 20 ชั่วโมงนะคะ พี่โจ้คือสอนดีมากๆเลยค่ะ ส่วนตัวเป็นคนที่ไม่ค่อยถนัดวิชาแนวนี้เท่าไหร่เลยนะคะ เรียกได้ว่าอ่อนเลยก็ว่าได้ค่ะ แต่พี่เขาสอนให้เราเข้าใจมากยิ่งขึ้นและทำข้อสอบได้ดีขึ้นค่ะ พี่เขาคอยแนะนำว่าโจทย์ประมาณนี้ต้องตอบแบบไหนหรือว่าต้องทำยังไงค่ะ รู้สึกโอเคมากๆเลยค่ะ สำหรับใครที่จะสอบนะคะ แนะนำให้มาติวค่ะ มันช่วยให้เราทำความเข้าใจกับเรื่องต่างๆในข้อสอบได้ดีมากยิ่งขึ้นและเร็วขึ้นนะคะสำหรับคนที่บ้านอยู่ไกลก็สามารถเลือกเรียนผ่านทางซูมก็ได้นะคะ สะดวกมากๆเลยค่ะ แนะนำให้มาเรียนนะคะ ทุกคนดีมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ